ไปลูก กินครีมมาลูกฮะ กินครีมแทนข้าวเหรอ มองอะไรไม่มองหน้าพ่อฮะ แต่งตัวหล่อจังเลยดูสิ
ความสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระโพธิญาณของเราโอวทาสุตะ ให้ตัดความ ความปล่อยวาง
จะทำอะไรครับ นี่ไหนลูกอันนี้
จะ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 
กุญแจ
คนที่
ฟังเทศใช่ไหม น้องนันฟังเทศครับ เออกุญแจ
เราจะหาความสุข
สีอะไรลูกสีอะไรสี ไม่ใช่ no ดูพระดูสิ นี่สีอะไร
ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่สงบ
What color is this?
เกิดไม่มีกี่ชีวิต
Hey ปลัน What color is this?
หมายจะบอกให้ใจ
What color is this? Orange.
เราจะต้องศึกษา
ไปแล้วดูมีไฟด้วย มีไฟด้วยนะ
ฉะนั้นเราจะต้อง
อ่า โอ้
จากนั้น
What color? Yellow. Yellow. Good. โอ้
อยู่นอกเหตุเหนือผลอยู่เหตุอยู่เหนือเหตุ ทุกข์มันจึงไม่มีสุขมันจึงไม่มีธรรมนั้นท่านเรียกว่าระงับระงับเหตุระงับผลถ้าพวกใช้เหตุผลเหตุผลเถียงกับพระ
น้องรันทำอะไรลูกน้องรันสาธุยังลูกเรียกเอาธูปเหรอ
ของพระสังคม
น้องรันสาธุยังครับ สาธุแล้วสาธุก่อนครับสาธุอ่าดีมากลูก
ธรรมที่พระพุทธองค์ท่านตรัสรู้ต้องอยู่นอกเหตุเหนือผลนอกสุขเหนือทุกข์นอกเกิดเหนือตาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่ระงับ คนเราก็มาสงสัยอยู่นี่แหละ ผู้ชายยิ่งสงสัยมากความสงสัยมันตัวสำคัญ
ทำอะไร ไม่เอา
มีเหตุผลอย่างนี้
ว้ายเข้ามาหน้าจอเลยมองมันจะมองเห็นเอาเอาเอา
มันจะตาย มันไม่ใช่ธรรมของพระพุทธองค์
ใครนะจะมาอยู่เต็มจอเลย
ธรรมนั้นเป็นข้อปฏิบัติเป็นทางเดินเดินไปเท่านั้น
ฮะ อยู่เต็มจอเลยเอามาหามาปิดหน้าจอแล้วมองไม่เห็นนะลูก
ถ้ามันคิดว่าไม่เกิดอย่างนี้ฉันมีสุขไม่เกินไม่ได้ฉันมีทุกข์ไม่เกินไม่ได้แต่ถ้าฉันไม่มีสุขไม่มีทุกข์นี่คือมันระงับ
อู้ เฮ้ย อ่าสวัสดีครับพี่
สงสัย จะต้องไปรื้อส้วมเอามันออกมาต่อมามันก็ทำ
ฮัชชี่
เพราะคนมันเป็นบ้าใช่ไหม
ฮัชชี่
จำเป็นมันก็ต้องปล่อย
เอ้วันนี้น้องรันดูแลพ่อด้วย
นางเตยน่ะมันเป็นบ้า เราต้องรู้เรื่องกันว่ามันเป็นบ้า
น้องรันดูแลพ่อด้วยนะวันนี้น้องรันเอายาพ่อกินใช่ไหมครับ
มันสติไม่ดี มันเสียสติ อย่าไปถือมัน
พ่อไม่สบายใช่ไหมครับ
เขาจะพูดยังไงก็รับฟัง
ครับ
มันจะทำยังไงก็รอ
อ๋อน้องรันเป็นคนดูแลพ่อใช่ไหมครับ
มันเป็นอย่าง เราต้องถอยกลับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับขอบคุณมากนะครับที่น้องรันดูแลพ่อนะ พ่ออาการดีขึ้นแล้วพ่อน้องรันเอายาให้พ่อกินเลย
อารมณ์ก็เหมือนกันฉัน ที่มันมาปรากฏอยู่ทุก
อุ้ยแต่ไม่หันหลังให้พ่อเลย
บางทีก็ร้ายบางทีก็ดีบางทีก็ชอบใจบางทีก็ไม่ชอบใจ
หืม โอ้จะไปไหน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 
คนทุกๆคนนั่งอยู่ในที่นี้ทั้งหมด จะทำให้ถูกใจเราทุกคนเลย มันไม่ได้ นอกจากเราปฏิบัติธรรมะให้รู้ว่าคนคนนี้มันเป็นอย่าง
โฟ ชู
นี้ นานาจิตตังให้เหมือนกัน
โฟกัสไม่ทันเลย โฟกัสไม่ทันเลยไหนดิใส่ชุดไหนอะไรนะวันนี้
เราจำเป็นต้องอบรมใจของเราทุกๆคน
ยา
เมื่อมันโกรธขึ้น
โอ
ก็ดูความโกรธ ความโกรธมันมาจาก
้
เราทำให้มันโกรธหรือเปล่า
โอ้ โอ้เดินไม่หยุดเลยลูก
ดูว่ามัน ทำไมเราถึงชอบมัน ทำไมเราถึงไม่ทิ้งมัน เมื่อโกรธ
อ๋อ